ดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ให้นักเรียน เอาสมุดขึ้นมานะครับ เขียนวันที่เอาไว้ แล้วก็เขียนแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ เขียนข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไว้เลยนะครับ ก็วันนี้ครูมีนาฬิกานะครับ ก็ดูว่า วันนี้เวลาไม่เกินแน่นอนนะครับ อ๋อถ้าใครยังเขียนไม่เสร็จนะครับ ให้กดหยุดคลิปเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เขียนเสร็จแล้วก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง นะครับ มาครับ หมดเวลานะครับ หมดเวลา ก็อันนี้เฉลยนะครับ ก็จะได้ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เอ้ย สี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ ข้อที่สองนะครับ ให้นักเรียนเตรียมตัวนะครับ มาครับ หมดเวลานะครับ ก็ เก้าร้อยลบหกร้อยสิบเก้า ก็จะได้ สามร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ อย่าลืมนะครับให้นักเรียนตรวจให้ครูด้วยนะครับ ถูกใส่หนึ่งนะครับ ผิดใส่ศูนย์ นะครับ แล้วก็แก้โดยปากกาแดงไปด้วยนะครับ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ครับ มาครับ หมดเวลานะครับ ก็เฉลยนะครับ ก็จะได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ต่อไปข้อสี่นะครับ เตรียมตัวนะครับ มาครับ หมดเวลานะครับ ก็ ห้าร้อยสิบสอง หารด้วยแปดนะครับ จะได้ หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้า เตรียมตัวนะครับ มาครับ หมดเวลานะครับ ก็อันนี้เฉลยนะครับ เก้าสิบเก้าบวกสิบเอ็ด จะได้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสิบ หาร สิบเอ็ด ก็จะได้ สิบ นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมรวมคะแนนให้ด้วยนะครับ ก็นักเรียนลองสังเกตตัวเองนะครับ ถ้าใครยังไม่ถนัดเรื่องการบวกนะครับ พยายาม ลองหาแบบฝึกหัดทำนะครับ เรื่องการบวก หรือการลบก็ได้นะครับ ก็มาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก็ในที่ผ่านๆมานะครับ ครูสอนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ทวนนะครับ มีเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ เรื่องการบวกการลบเศษส่วนนะครับ ทั้งกรณีที่ตัวส่วนเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็คราวก่อนตอนสอนเรื่องการบวกลบนะครับ ก็พูดเรื่อง เศษส่วนอย่างต่ำไปแล้วด้วยนะครับ เศษส่วนอย่างต่ำการทำเป็นจำนวนคละนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ในวันนี้เนี่ย ต้องดูว่า วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องการบวก จำนวนคละนะครับ การบวกลบจำนวนคละ นะครับ แต่ว่าใน ในส่วนที่ที่มันเป็นเรื่องของ เอ่อ เรื่องของ ตัวส่วนที่มันเท่ากันนะครับ ครูจะ ไม่ได้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้ากรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน ก็ให้นักเรียนลองไปปรับใช้กับอันนี้ อันนี้จะเป็นกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ ก็มาตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกครั้งแรกนะครับ อันดับแรกเวลาเราจะทำบวกลบเศษส่วนทั้งหลายนะครับ เช็คตัวส่วนก่อนนะครับ อันนี้มันไม่เท่ากัน นะครับ พอไม่เท่ากันหน้าที่เราต้องทำให้เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งนะครับ ครูมีวิธีทำการบวกจำนวนคละเนี่ยมีสองแบบนะครับ บวกลบจำนวนคละมีสองแบบ ก็อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่งลองดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็เราจะใช้ถ้าพูดง่ายๆคือใช้วิธีการ แยกบวกนะครับ จับกลุ่มกันใหม่นะครับ ก็ให้จำนวนนับบวกกับจำนวนนับนะครับ แล้วก็เศษส่วนบวกกับเศษส่วน นะครับ เป็นยังไงนะครับจำนวนนับคือตัวเลขตรงนี้นะครับ ตรงกลาง อันนี้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองจำนวนนับคือหนึ่งนะครับ เศษหนึ่งก็เอ้ยเศษส่วนก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ ก็จำนวนนับก็จะเป็นเลขสองนะครับ เศษส่วนก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่ ก็จับคู่กันใหม่นะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ คือเอาหนึ่งบวกกับสองนะครับ ส่วนเครื่องหมายบวกตรงนี้มันคือเครื่องหมายบวกของความหมายนะครับ หรือตามบทนิยามของจำนวนคละนะครับ ถ้าเราจับแยกมันออกมานะครับ อันนี้ต้องบวกตลอดนะ อันนี้นะครับก็ ตัวส่วน เอ่อเศษส่วนบวกเศษส่วนนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราบวกอันที่เราบวกได้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คือหนึ่งบวกสองก็จะได้ ได้สามนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้วงเล็บหลังเนี่ยเรายังไม่ได้บวกมัน ด้านในก็ต้องเขียนมาด้วยนะครับ ก็ให้เราดูครับวิธีการบวก เศษส่วนที่มันไม่เท่ากันนะครับ เออตัวส่วนที่มันไม่เท่ากัน ก็กลับไปสู่วิธีที่เราเรียนไปแล้วนะครับ คือการทำส่วนให้เท่ากัน ครูบอกไว้แล้วว่าเวลาทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็ให้ เอาตัวส่วนน้อยนะครับทำไอตัวส่วนที่มันน้อยนะครับ ให้มันเท่ากับตัวส่วนที่มันมากก็คือสี่ทำไงสองให้ได้สี่ครับ ก็สองคูณสองนั่นเองครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้นะครับมันเป็น สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าเครื่องหมายปีกกานะครับ ก็คือวงเล็บชนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครวาดไม่ถูกนะครับ ก็ใส่วงเล็บธรรมดาโค้งๆเหมือนที่เราเคยทำก็ได้นะครับ ก็อันนี้นักเรียนก็คูณกันให้เรียบร้อยครับหนึ่งคูณสองได้สองนะครับสองคูณสองได้สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะได้ สามบวกกับวงเล็บสองส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ เลขสามเนี่ย บรรทัดบนสุด บนบนเนี่ยบนบนเนี่ยเรามีบรรทัดต่อมาเราก็ต้องมีนะครับ เพราะว่า ไอการที่ใส่เท่ากับต่อมาเนี่ยหมายความว่ามันเท่ากับจากบรรทัดบนนะครับ ต่อมาเรื่อยๆ ก็อันนี้เราก็จะทำข้างในได้แล้วนะครับ ตัวส่วนเท่ากันนะครับ เราก็ไปบวกกันเลยได้เท่าไหร่เอ่ย ก็จะได้ในวงเล็บนะครับ ก็จะได้สามส่วนสี่นั่นเองนะครับ พอในวงเล็บได้สามส่วนสี่นะครับ ทีนี้ตามเนี่ยมันก็จะได้เป็นสามบวกกับสามส่วนสี่ตาม คุณสมบัติของจำนวนคละนะครับ หรือว่าบทนิยามของจำนวนคละ พอเขียนแบบนี้นะครับ เราก็เขียนให้มันอยู่ในรูปจำนวนคละได้เลย โดยการเอาเครื่องหมายบวกตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็เอาสามมาขยับอยู่ใกล้ๆกัน ก็จะกลายเป็นสามเศษสามส่วนสี่นั่นเองนะครับ ก็ตอบ สามเศษสามส่วนสี่นะครับ ถ้าครูพูดเร็วไปนะครับ ก็ ในคลิปนี้นักเรียนอาจจะกด ให้มันสโลว์ได้นะครับ เพราะว่าครูจะอัพขึ้น YouTube อยู่แล้ว แต่ถ้าฟังโอเคแล้วก็โอเคนะครับ พอดีว่าครูทำหลายคลิปครูอาจจะรีบพูดนิดหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เอ่อเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อย่างที่ครูบอกนะครับ การบวกเอ่อบวกลบเศษบวกลบจำนวนคละเนี่ยมีครูทำให้ดูสองวิธีนะครับ เมื่อกี้คือวิธีที่หนึ่งคือแยก แยกบวกนะครับ แต่ละชนิดเอาจำนวนนับบวกจำนวนนับเศษส่วนบวกเศษส่วนนะครับ ส่วนอันนี้คือวิธีดั้งเดิมที่เราทำ กันมานะครับ ก็คือการทำเป็นเศษเกินก่อนนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดวิธีเมื่อกี้นี้ก็ให้มาทำวิธีนี้นะครับ วิธีการทำเศษเกินนะครับ ก็จำได้ไหมเอ่ยทำไง ให้เราเอาตัวเศษเอาโทษเอาตัวส่วนนะครับ ไปคูณจำนวนนับก่อน แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ อันแรกก่อนนะ อันนี้ก็คือเอาตัวเศษตัวส่วนนะครับ คือสองไปคูณกับจำนวนนับคือหนึ่งครับสองคูณหนึ่งแล้วค่อยบวกกับตัวเศษนะครับ ก็บวกอีกหนึ่งตัวส่วนตัวส่วนเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลง อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันครับเอาสี่ไปคูณสองครับแล้วค่อยบวกหนึ่งก็สี่คูณสองบวกหนึ่ง นะครับ ตัวส่วนก็เป็นเลขสี่เหมือนเดิมก็จะได้อะไรบ้างก็อันแรกนะครับก็จะได้หนึ่งคูณสองได้สองนะครับบวกอีกหนึ่งเป็นสาม อีกอันนะครับเป็น สี่คูณสองได้แปดครับบวกหนึ่งเป็นเก้าก็จะกลายเป็นสามส่วนสองนะครับบวกกับเก้าส่วนสี่ นั่นเองนะครับ ทีนี้มันบวกกันได้หรือยัง มันบวกกันไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน นักเรียนก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ ก็จากส่วนสองนะครับทำให้เป็นส่วนสี่ก็คือคูณสองเอ้ยคูณด้วยสองนะครับ ถ้าตัวล่างคูณสองตัวบนก็ต้องคูณสองครับตอนเขียนตรงนี้นะครับไอ้เก้าส่วนสี่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันแต่ว่านักเรียนจะต้องเขียนมาด้วยเพราะว่าบรรทัดบนมีเก้าส่วนสี่บรรทัดนี้ก็ยังต้องมีเก้าส่วนสี่อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็คูณกันให้เรียบร้อยครับสามคูณสองได้หก สองคูณสองได้สี่ก็จะกลายเป็น หกส่วนสี่บวกกับเก้าส่วนสี่นั่นเองทีนี้บวกกันได้แล้วนะครับพอบวกกันได้แล้วนั่นเองก็ตัวเศษไปบวกเลยได้ สิบห้าส่วนสี่ครับ ก็ให้เช็คก่อนนะครับว่ามันเป็นจำนวนเอ่อมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับ ถ้ามันต่ำแล้วนะครับหรือไม่มีอะไรมาหารสองตัวนี้ได้นะครับนักเรียนก็ดูว่ามันเป็นเศษเกินไหมอย่างนี้เป็นเศษเกินแน่ๆนักเรียนก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับวิธีการทำให้เป็นจำนวนคละเนี่ย ก็วันนั้นมันเป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะแต่ครูถนัดใช้วิธีธรรมดามากกว่านะครับ ก็คือเอาตัวส่วนนะครับไปหารตัวเศษซะ สี่หารสิบห้า ได้อะไรเอ่ยก็ท่องสูตรคูณแม่สี่ไปครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก มันเกินแล้วถูกไหมครับก็เอาแค่สี่คูณสาม สี่คูณสามเนี่ยมันจะได้สิบสอง นั่นเลยก็ดูครับว่ามันขาดอีกเท่าไหร่ถึงได้สิบห้า จากสิบสองไปสิบห้าก็ขาดสามถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือ สี่หารสิบห้าเนี่ยมันจะได้สามเศษสามนะครับ ก็ไอ้สามที่เราท่องเมื่อกี้สี่คูณสามสิบสองก็มาใส่ตรงกลางเอาไว้นะครับ แล้วไอ้ที่นับเพิ่มเข้าไปให้ถึงสิบห้าก็มาใส่เป็นตัวเศษ นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ ถ้าใครงงก็ไปแยกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ อันนี้ก็แยกเป็นสี่ส่วนสี่บวกสี่ส่วนสี่บวกสี่ส่วนสี่แล้วค่อยบวกสามส่วนสี่นะครับ ก็สี่ส่วนสี่ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง สี่ส่วนสี่เปลี่ยนเป็นหนึ่งแล้วก็สี่ส่วนสี่เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับก็จะได้หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สามตัวนะครับแล้วค่อยบวกสามส่วนสี่ก็ได้จะใช้วิธีนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะตอบสามเศษสามส่วนสี่ คือ อันนี้ต่อมานะครับเป็นวิธีการลบ วิธีการลบเนี่ยครูจะนำเสนอแค่วิธีที่ การจับคู่ครับ ตัวจำนวนนับลบจำนวนนับเศษส่วนลบเศษส่วนนะครับ เพราะว่าวิธีนี้มันจะมีปัญหาอยู่ก็เลย เอาวิธีนี้มาทำให้ดูมาอธิบายครับ ส่วนวิธีการทำให้เป็น เศษเกินนะครับครูเชื่อว่าทุกคนเขาทำได้อยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ทบทวนนั้นอาจจะไม่ได้อธิบายนั้นนะครับแต่นักเรียนสามารถใช้วิธีนั้นได้ นะครับถ้าให้ทำแบบฝึกหัดนะ อันนี้นะครับมาลองดูว่า มันทำยังไงนะครับ ก็ข้อเสียของกรเอ้ยข้อเสียของการ จับกลุ่มบวกลบนะครับก็ ก็คือว่าพอมันเป็นกรณีลบเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ว่าถ้าใช้วิธีนี้นะ นะครับตัว ตั้งนะครับเศษส่วนตัวตั้งเนี่ยมันต้องมากกว่าตัว ตัวลบนะครับ มันจะไม่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปเจอข้อที่ เศษส่วนตัวตั้งนะครับมันน้อยกว่าเศษส่วนตัวลบเนี่ย มันมีปัญหายุ่งยากนิดนึงนะครับ ก็อันนี้ทำไปก่อนนะครับก็จับคู่ก็เอาสามไปลบสองนะครับแล้วก็เอาสี่ส่วนห้าลบสามส่วนสิบ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกที่ครูบอกนะครับตรงนี้เครื่องหมายบวกเนี่ยมาจากความหมายของจำนวนคละนะครับมันจะต้องบวกอยู่ตลอดนะครับ ไม่ใช่พอมันเป็นการลบนักเรียนมาใส่ตรงนี้เป็นลบผิดเลยนะครับ ก็อันนี้ลบกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับสามลบสองได้หนึ่ง ส่วนสี่ส่วนห้านะครับกับสามส่วนสิบเนี่ย เรายังลบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวส่วนไม่เท่ากัน ก็เขียนมาด้วยนะครับ ก็ทำห้าให้เป็นสิบทำได้ยังไงครับ ก็เอาไปคูณสองนั่นเอง ถ้าห้าคูณสอง สี่ก็ต้องคูณสองด้วยนะครับ ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่คูณสองได้แปด ห้าคูณสองได้สิบนะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งบวกกับวงเล็บแปดส่วนสิบแล้วค่อยลบกับสามส่วนสิบนะครับก็ทำในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนตอนนี้มันลบกันได้แล้วเพราะว่า ตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็แปดลบสามเหลือ เหลือห้านะครับ ก็ได้หนึ่งบวกห้าส่วนสิบนะครับ ทีนี้ อันนี้นะครับก็เดี๋ยวครูจะ ให้ลัดไปบรรทัดหนึ่งครับเพราะว่าให้นักเรียนมาดูตรงนี้ก่อนว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อะไรหารห้ากับสิบได้นะครับก็มีหนึ่งกับห้าก็เอาตัวเลขมากๆตัวเลขที่มากที่สุดที่เราคิดออกมาหารนะครับก็เอาห้าหาร ก็จะเหลือ ห้าหารห้าเหลือหนึ่งครับห้าหารสิบเหลือสอง เราทำตรงนี้ให้ยังต่ำก่อนเราจะประหยัดบรรทัดนี้ไปได้ครับ ก็คือ ถ้าเราทำแบบที่ครูบอกเมื่อกี้นี้บรรทัดนี้นะครับไม่ต้องเขียน นะครับเราจะข้ามไปบรรทัดสุดท้ายได้เลย ก็จะกลายเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับที่ครูพูดแต่ถ้าเราลืมนะครับเราพอมาเขียนบรรทัดนี้ปุ๊บนั่นเองก็เนี่ย มันห้าส่วนสิบนะครับมันทำเป็นยังต่ำได้ก็ต้องมาทำอีกทีหนึ่งอยู่ดี นะครับ อันนี้ก็จะตอบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้นะครับมันก็ การลบโดยใช้วิธีนี้นะครับถ้าตัวตั้งมากกว่านะครับตัวเศษส่วนนะถ้าเศษส่วนตัวตั้งมากกว่าเนี่ย มันจะไม่มีปัญหา ให้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มันจะเป็นกรณีที่มันมีปัญหานะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นสี่เศษหนึ่งส่วนสองนะครับลบกับ สองเศษสามส่วนสี่นะครับ ที่ครูพูดว่าตัวตั้งมันน้อยกว่าคือเศษส่วนนะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับถ้าทั้งหมดเนี่ยตัวตั้งไงก็ต้องมากกว่าอยู่แล้วนะครับ ใช้วิธีเดิมนะครับก็จับกลุ่ม ก็จับกลุ่มนะครับ ก็จะได้เป็นสี่ลบสองนะครับ แล้วก็หนึ่งส่วนสองลบกับสามส่วนสี่นะครับ ตรงนี้ใส่บวกเหมือนเดิมนะ อย่าลืมนะครับ อันนี้เอาสี่ลบสองก่อนได้ได้สองนะครับ ส่วนในวงเล็บเรายังลบกันไม่ได้นะครับ ก็ค้างไว้ก่อน ทีนี้นะครับ ก็มาทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็คือทำจากสองเนี่ยหนึ่งส่วนสองนะครับทำให้เป็นสี่ก็เอาคูณสองนั่นเองหนึ่งก็ต้องคูณสองด้วยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับ พอดีว่ามันกระเด็นมาอยู่ตรงนี้ ก็ทำให้เรียบร้อยครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองคูณสองได้สี่ก็จะกลายเป็นสองบวกกับวงเล็บสองส่วนสี่ลบกับสามส่วนสี่ทีเนี้ยเนี่ยลบเราก็จะเห็นแล้วมันลบกันไม่ได้นะครับ เอาสองไปลบสามได้ไหม เรามีตังสองบาทเราซื้อขนมสามบาทได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้วิธีการเอาอีกตัวจำนวนนับเนี่ยแตกออกมานะครับ แตกออกมาหนึ่ง ถ้าพูดถึงการบวกลบเลขนะครับ ก็เหมือนไปยืมมานั่นเองนะครับ อันนี้นะครับจากสองเนี่ยถ้าแตกออกไปหนึ่งนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่ง อันนี้เท่ากับสองนะครับ จากสองกลายเป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะ แค่เปลี่ยนสองเป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะทำหนึ่งตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นเศษส่วน ในวงเล็บเนี่ยมันเป็นส่วนสี่หมดแล้วนะครับ เราก็ทำให้มันเป็นส่วนสี่ซะหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนที่มันไอ้ที่มันเป็นส่วนสี่อ่ะคือได้ยังไงนะ ลองคิดสิ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับสี่ส่วนสี่ ก็ถ้านักเรียนจำได้นะครับ เวลาตัวเศษกับตัวส่วนมันเท่ากันนะครับ มันจะเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหนึ่งเนี่ยเราก็แปลงให้มันเป็นสี่ส่วนสี่ไปเลย เพราะว่าในนี้มันเป็นส่วนสี่อยู่แล้วนะครับ ถ้านักเรียนไปเอาตัวอื่นเนี่ย <laughs> มันก็จะมาบวกอันนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแปลงเราให้เราดูในนี้ก่อนว่ามันเป็นส่วนอะไรนะครับ แล้วก็แปลงให้เป็นส่วนนั้นพอดี เพื่อที่จะได้บวกกันได้นะครับ อันนี้ก็เอาสี่บวกสองก่อนได้หกนะครับ มันก็จะกลายเป็นหกส่วนสี่แล้วค่อยลบกับสามส่วนสี่นะครับ ตรงนี้ ก็หกลบสามเหลือสามนะครับ ก็จะกลายเป็นหนึ่งเศษสามส่วนหนึ่งบวกสามส่วนสี่นะครับ ก็เช็คเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นอย่างต่ำอย่างต่ำแล้วนะครับ เป็นเศษเกินไหม ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอาเครื่องหมายบวกออก แล้วก็เอาหนึ่งมาอยู่ใกล้ได้เลยนะครับ ก็คือเขียนให้เป็นจำนวนคละนั่นเอง ก็จะได้หนึ่งเศษสามส่วนสี่นะครับ แล้วก็จะตอบหนึ่ง เอ่อ หนึ่งเศษสามส่วนสี่ อันนี้นะครับ ก็ถ้าให้ครูแนะนำนะครับ พอมันเป็นเรื่องการลบจำนวนคละ ก็แนะนำให้ทำเป็นเศษเกินก่อนนะครับ ง่ายดีนะครับ จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องมาระวังตรงเนี้ยนะครับ ไอ้ตรงที่แตกออกมา แต่ถ้าเป็นการบวกก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้านักเรียนเข้าใจ แต่ถ้าไม่เข้าใจจะใช้วิธีเดิมเหมือนกันก็ได้นะครับ พอเป็นการบวกก็ใช้วิธี เอ่อ จะใช้วิธีการทำให้เป็นเศษเกินก็ได้นะครับ ก็วันนี้เรียนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดหน้า วันนั้นครู นะครับ ให้ทำหน้าสิบสี่นะครับ ให้เรียบร้อย แล้วก็ตามงานเก่าให้เรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ